มาพูดเท้าความเกี่ยวกับเรื่องของคำว่าตัณหาที่มีปรากฏใน คัมภีร์พระไตรปิฎก แล้วก็จะ เทียบเคียงกับแนวทางการปฏิบัติ นี่เราไม่ได้ไปตีความในภาคปริยัติอย่างเดียว ในภาคปริยัตินั้นที่เราได้ศึกษาเรียนรู้ก็แปลไปอีกมุมมองหนึ่งแต่มุมมองนี้ก็เป็นมุมมองจากในส่วนของภาคของพระไตรปิฎกแล้วก็เป็นภาคของ การปฏิบัติ ท่านบอกกิเลสชาติชื่อว่าตัณหาเพราะความเพราะหมายความว่าทยานอยาก อีกอย่างหนึ่งชื่อว่าตัณหาเพราะหวั่นไหวอารมณ์มีรูปเป็นต้น บัดนี้เพื่อจะแสดง แยกตัณหานั้นจึงตรัสคำมีอาทิว่ากามตัณหาดังนี้คือท่านยกตัวอย่างว่าไอ้ความทยานอยาก หรือ ความหวั่นไหว เนี่ยความทยานอยากหรือความหวั่นไหว เหมือนมีของมาล่อเนี่ย เราเรารู้สึก คล้อยไปตามอารมณ์นั้นๆเหมือนเขาเอาอาหารมาวางต่อหน้าเนี่ยรู้สึกโอ้โหอยากจะกินอย่างเงี้ย อันนี้คือเป็นความหวั่นไหวของอารมณ์ ท่านบอกว่าความหวั่นไหวในอารมณ์มีการหลงไปในรูปเป็นต้นเนี่ยอย่างนี้ก็เรียกว่าเป็นตัณหา คือความทะยานอยาก ท่านบอกบรรดาตัณหาทั้งสามนั้นราคะที่ประกอบด้วยเบญจกามคุณ ชื่อว่ากามตัณหา ซึ่งตัวนี้เราเข้าใจกันง่ายเบญจกามคุณก็คือส่วนที่เป็น รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัส รูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสนี่เขาเรียกว่าเป็นจกามคุณห้า เบญจก็คือห้าอยู่แล้ว ก็การที่เราไปหลงไหลในสิ่งทั้งห้าประการนี้ก็ยังเป็น จัดเป็นกามตัณหา ฉันทราคะในรูปภพและอรูปภพนี่ตรงนี้ ที่มีความแตกต่างจากส่วนของ เอ่อ ภาคปริยัติที่เราศึกษาเรียนรู้กันมา เห็นไหมว่ารูปภพและอรูปภพนะ นั่นคือความทะยานอยากที่ยินดีไปในการเวียนว่ายตายเกิดในส่วนที่เป็นรูปภพกับอรูปภพ รูปภพอรูปภพ ความใคร่ในฌาน และราคะที่สหรคตด้วยสัสสตทิฏฐิเนี่ยมันขยายความไปอย่างนั้นว่าธรรมะของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าหรือหลักพระบาลี หลักพระบาลีมันมีนัยยะหลากหลายมาก คือเราจะไป ตีความจากคำคำเดียวนี้ก็ยาก ซึ่งไวยากรณ์เนี่ยเกิดขึ้นมาจาก เกิดมาหลังจากการที่เขาใช้คำพูดเหมือนภาษาไทยเราเนี่ยเราพูดกันมาตั้งแต่ยุคไหนแต่ยุคไหนแต่ไวยากรณ์มันมาเกิดในภายหลัง ดังนั้นคำบางคำ ฟังดู มันก็ยังตีความกันอีกนะอย่างที่เคยยกตัวอย่างเหมือนไอ้ปากดีจัง คำว่าปากดีมันก็น่าจะดีแต่ว่าความหมายมันอีกแบบหนึ่ง ปากดีจังเลยอ่ะปากดีหมายถึง ไม่ดีนะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยฟังดูแล้วมันภาษาไทยก็มีมีมีคำประเภทนี้อีกเยอะแม้แต่บาลีก็คล้ายๆอย่างนั้นเดี๋ยวหลวงพี่จะยกตัวอย่างให้ดูไปค่อยๆศึกษาไปเหมือนเมื่อคราวที่แล้วที่ยกตัวอย่างเหมือนคำคำหนึ่งคำว่าคำว่าภิกขเว อย่างที่บอกไปว่าไอ้คำว่าภิกขเวเนี่ยเราจะไปตีความว่าหมายถึงพระภิกษุอย่างเดียวไม่ได้ แม้แต่ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสกับปัญจวัคคีย์นั้นปัญจวัคคีย์ยังยังไม่ได้บวชเป็นพระภิกษุแต่ท่านก็ยังใช้คำว่าภิกขเว ก็ยังหมายถึงเป็นนักบวชนอกศาสนาก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ดังนั้นท่านบอกว่าความใคร่ในฌานราคะที่สหรคตด้วยสัจตทิฏฐิก็คือความเห็นเกี่ยวกับเรื่องของความเที่ยงแท้ แน่นอนของการเวียนว่ายตายเกิด ทำไมถึงตัวนี้เกิดขึ้นเดี๋ยวเราจะขยายความกันไป แล้วความปรารถนาด้วยอำนาจแห่งภวราคะที่ชื่อว่าภวตัณหาเนี่ยแสวงหา รูปภพอรูปภพและราคะที่สหรคตด้วยอุเฉททิฏฐิชื่อว่าวิภวตัณหา พอสรุปความตรงนี้ได้เนี่ยเราจะเห็นได้ว่า กามตัณหาคือความหลงไหลในเบญจกามคุณ ส่วน ภวตัณหาเนี่ย มันเป็นความมุ่งเน้นไปในการที่จะเวียนว่ายตายเกิดในส่วนที่เป็นรูปภพ แล้วก็ส่วนที่เป็น อรูปภพ หรือส่วนที่ สหรคตก็คือการ มีความ ทะยานอยาก ว่า คนเราเกิดเป็นผู้หญิงเนี่ย ภพชาติต่อไปก็ต้องเป็นผู้หญิงแน่นอน นี่เนี่ยมันเป็น เขาเรียกว่าสัตตทิฏฐิ ว่ามันเที่ยงแท้อย่างนี้ ใครที่เกิดเป็นผู้ชายก็ต้องผู้ชายใครที่เกิดเป็นสุนัขก็สุนัขตลอดอย่างนั้นนี่คือมันเป็นความเชื่อเป็นความเห็นหรือเขาเรียกว่าเป็นสัตตทิฏฐิเป็นมิจฉาทิฏฐิแต่แท้ที่จริงมันไม่ใช่อย่างนั้น อย่างที่บอกไปว่าขนาดเกิดเป็นเทพธิดาเอ้ยเกิดเป็นราชธิดาดีๆไปเกิดเป็นพรหมจากพรหมดีๆมาเกิดเป็นหมู เราจะไปบอกว่ายังไงก็เกิดเป็นพรหมตลอดไม่ได้ ถึงบอกไปว่า ถ้าเราไม่เข้าใจมันก็ พวกสัตตทิฏฐิเขามีอย่างนั้นว่าเอ้ยคุณเป็นผู้หญิงก็ต้องเป็นผู้หญิงอย่างนี้ตลอดไปเป็นผู้ชายก็เป็นผู้ชายอันนี้ยังจัดเป็นพวก ภวตัณหานะ ภวตัณหาส่วนราคะที่สหรคตคือประกอบไปด้วยอุเฉทิฏฐิชื่อว่าวิภวตัณหา คือพวกนี้มีความเชื่ออย่างมั่นใจกันไปเลยว่า ไม่ต้องกลับมาเวียนว่ายตายเกิดคนเราตายแล้วศูนย์ เป็นเหมือนอากาศธาตุ แล้วมันเกี่ยวอะไรกับความทะยานอยาก ก็มีความรู้สึกว่ายังไงเราก็ต้อง ไปศูนย์เปล่าอยู่แล้ว นะไปอยู่ตรงนั้นนะไม่ต้องกลับมาอีกแล้ว กลายเป็นอากาศธาตุไปดังนั้นก่อนที่เราจะไปเป็นอากาศธาตุเอามีอะไรยังไม่ได้ทำจัดหนักไปเลยอย่างนั้นพวกนี้ก็จัดเป็นพวกอุเฉททิฏฐิ คือมีความเชื่อว่าตายแล้วต้องศูนย์เปล่าไม่กลับมาเวียนว่ายตายเกิดแต่แท้ที่จริงในคำสอนพระพุทธเจ้าไม่ใช่เป็นอย่างนั้นนะก็ยังมีการเวียนว่ายตายเกิดถ้าตราบใดที่เรายัง ไม่ หมดกิเลสเข้าสู่ฝั่งพระนิพพาน อีกอย่างหนึ่งตัณหาที่เหลือแม้ทั้งหมดเว้นตัณหาสองอย่างข้างหลังชื่อว่ากามตัณหา สมสมดังคำที่พระผู้มีพระภาคตรัสไว้ว่า ในตัณหาเหล่านั้นภวตัณหาคืออะไร นี่ท่านขยายความนะพระพุทธเจ้าตรัสไว้อย่างนี้ว่าคือความกำหนัดความกำหนัดนักความกำหนัดกล้าแห่งจิตอันสหรคตด้วยสัตตทิฏฐิ ก็คือเชื่อมั่นปักหลักลงไปว่ายังไง ใครเกิดเป็นยังไงก็จะเป็นอย่างนั้นใครเคยเป็นขอทานชาติต่อไปก็ต้องขอทานใครเกิดเป็นคนรวยชาติต่อไปก็ต้องรวยใครเกิดเป็นผู้หญิงชาติต่อไปก็เป็นผู้หญิง อย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นพวกสัตตทิฏฐิมีความเชื่อทำไมพวกนี้มันถึงมีความเชื่ออย่างนี้ ในพระสูตร บางส่วนนั้นท่านบอกว่าอ๋อที่เขามีความเชื่ออย่างนี้ก็เพราะว่า พวกนี้ปฏิบัติจนกระทั่ง ได้ฌานสมาบัติ แล้วระลึกชาติตนเองได้ แล้วไปเห็นภาพว่าเอ๊ะ เราเคยเกิดเป็นผู้หญิงมาห้าร้อยชาติหรือ หนึ่งพัน ชาติ แสดงว่าเราต้องเป็นผู้หญิงต่อไป หรือระลึกชาติไปเห็นว่าเราเป็นผู้ชายมาตลอดนี่ มันเกิดขึ้นมาจากสิ่งที่เขาเห็นแต่ว่าไอ้ฌานสมาบัติที่เขาเห็นนั่นนะมันเห็นได้ในส่วนที่ ระดับหนึ่งมันไม่ได้เห็นทั้งหมด มันไม่ได้ย้อนต่อไปอีก ก็เลยทำให้มีความเชื่ออย่างนั้นก็กลายเป็น พวกสัตตทิฏฐิคือมีความเห็นว่า ยังไงก็ต้องเที่ยงแท้อย่างนี้เท่านั้น นี่ถ้าเรียกพระพุทธเจ้าจึงเรียกว่าภวตัณหานะถ้ามีความเชื่ออย่างนี้ แล้วก็ มีความมุ่งหวังในการที่จะต้อง ไปเป็นอย่างนั้นจะเรียกว่าเป็นพวกภวตัณหา ในตัณหาเหล่านั้นวิภวตัณหาคืออะไรคือความกำหนัดความกำหนัดนักความกำหนัดกล้าแห่งจิตอันสหรคตด้วยอุเฉททิฏฐิ นี้เรานี้เราตถาคตเรียกว่าวิภวตัณหา ก็คือ อย่างที่บอกแล้วว่า ถ้ามีความมุ่งหวังในการที่จะ ไปสู่ความตายแล้วสูญนี่ก็ยังเป็นพวก วิภวตัณหา ไม่ได้ไม่ได้มีความหมายแปลว่าไม่อยากไม่อยากเป็นอะไรพวกนั้นนะมันนี่ไม่ได้เกี่ยวกันอันนี้มันเป็นในส่วนที่อยู่ในเนื้อหาของพระไตรปิฎก ตัณหาที่เหลือเรียกว่ากามตัณหาตามกามตัณหาเราเข้าใจง่ายอยู่แล้ว ถ้าบอกก็ตัณหาสามเหล่านี้แยกแต่ละอย่างออกเป็นหกโดยประเภทอารมณ์คืออรูปตัณหาสัทธตัณหาก็คือรูปเสียงกลิ่นรส สัมผัสแล้วก็ธรรมารมณ์ธรรมตัณหาคืออะไรเนี่ยธรรมตัณหาอย่างรูปเนี่ยเราเข้าใจเห็นรูปเกิดความทะยานอยากอยากได้ ได้ยินเสียงแล้วคล้อยตามไป หรือว่าคันธะ รูปเสียงกลิ่นได้กลิ่นหอมแล้ว มันถูกใจรสะคือรสชาติ โผฏฐัพพะก็คือการสัมผัส แต่ธรรมตัณหานี่คืออะไร ธรรมตัณหาตัวนี้มันหมายถึง ถ้าเทียบไปก็เขาเรียกว่ามันเหมือนความฟุ้งขึ้นมาในจิตเราอะ ความนึกคิดเรา ความนึกคิดเรา ธรรมตัณหามันเกิดขึ้นถ้าเทียบเหมือนเป็น ความฟุ้งซ่านหรือความนึกคิดที่เกิดขึ้นในใจของเรา อันนี้เป็นท่านจะใช้คำว่าเป็นธรรมตัณหา ท่านจึงเป็นตัณหาสิบแปดอย่าง ตัณหาเหล่านั้นรวมเป็นสามสิบหกนี่มีการขยายความต่อไปอีกนะตัณหาในรูปภายในเป็นต้นสิบแปดตัณหาในรูปภายนอกเป็นต้นสิบแปดดังนั้นจึงรวมเป็นตัณหาหนึ่งร้อยแปด โดยแยกก็เป็นอดีตสามสิบหกอนาคตสามสิบหกปัจจุบันสามสิบหกอันนี้มันเป็นลิงก์อยู่กับของ ส่วนบทสวดที่พระท่านสวดในงาน งานศพเขาเรียกสวดมาติกา เนี่ยไปขยายความไว้ตรงนั้นอีก ที่เราเคยได้ยินได้ฟังว่ากิเลสตัณห้ากิเลสพันห้าตัณหาร้อยแปด เออนี่ตัณหาร้อยแปดจริงๆนะเขาขยายความออกไปในรูปเสียงกลิ่นรสแล้วก็ในรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสธรรมารมณ์จากนั้นก็ไปในอดีตภายนอกภายใน แล้วก็มาทั้งอดีตปัจจุบันอนาคตอีกก็รวมไป ร้อยแปด คือถ้าสงเคราะห์มาท่านก็ย่อให้ดูจากจากร้อยแปดย่อลงมาเหลือสามสิบหก สามสิบหกมาสิบแปด สิบแปดก็เหลือสามนี่ก็เป็นการขยายกันย่อ นี่ก็เป็นการขยายความเกี่ยวกับเรื่อง <coughs> ตัณหาแบบคร่าวๆพอเข้าใจให้เห็นภาพรวม บางทีเราสวดๆไปก็เอ๊ะมันคืออะไร เห็นภาพรวมอย่างนั้น